กฎหนึ่งข้อครับของการขายคือกฎห้ามขัดแย้งกับลูกค้า อย่าขัดแย้งเขาและจงมองในมุมมองของเขาครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่รู้ว่าทัศนคติของลูกค้าเนี่ยกว่าเขาจะคิดแบบนั้นได้ เขาใช้เวลาบ่มเพาะกี่ปี ซึ่งมันอยู่กับลูกค้าเป็น 10-20 ปีครับ แล้วการที่คุณใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาที 5 นาทีไปแกะมันออกเนี่ยโคตรยากครับ ลูกค้าบอกว่าอุ้ยทำไมแพง จริงครับ มีลูกค้าหลายคนที่ผมไปคุยด้วย เขาบอกว่าสินค้าเนี่ยแพงเหมือนกันครับ แต่พอเขาได้ลองใช้ดูแล้ว ปรากฏว่าพอใช้แล้วเนี่ยเทียบกับคู่แข่งที่ราคาถูกกว่าเนี่ยอายุการใช้งานนานกว่า คุณภาพดีกว่า ปัญหาการที่ต้องซ่อมหรือจุกจิกน้อยกว่า ดังนั้นครับไม่ว่าคุณจะขายความคิดขายไอเดียขายสินค้าหรือขายตัวเองครับ อยู่ที่ว่าคุณจะต้องเริ่มต้นจากการที่เห็นด้วยกับลูกค้าก่อน แล้วพลิกมุมมองที่เขาเชื่อ มาปิดการขายตัวเขาเองครับ